รยากระทันหันพบว่าดอกไม้ในสวนปีนออกนอกสวน สัญชาตญาณของผู้หญิงบอกเธอว่ามีบางอย่างผิดปกติ ตอนกลางคืนเพื่อทดสอบความซื่อสัตย์ของสามี เธอได้อาบน้ำทำความสะอาดเพื่อส่งสัญญาณให้สามี สามีในตอนแรกยังอยากทำเป็นโง่ แต่ภรรยาไม่ได้ให้โอกาสเขาปฏิเสธเลย ดังนั้นเขาจึงได้แต่ทำเป็นเล็กน้อย แต่ในสายตาของภรรยากลับรู้สึกว่าสามีมีความน่าสนใจ เพราะเธอเชื่อว่าสามีรักเธอ ยากลำบากกว่าจะรอลูกชายหลับ เธอส่งสัญญาณให้สามีว่าเราสามารถเข้าไปในบ้านเพื่อผ่อนคลายได้แล้ว เธอไม่เห็นว่าสามีทำตัวเหมือนถูกบังคับ แต่ในบ้านกลับโรแมนติกผิดปกติ แต่สามีหลับไปในเวลาไม่ถึง3 นาที ภรรยายิ่งรู้สึกแปลกใจ ตามหลักแล้วงานของสามีไม่ควรจะเหนื่อยขนาดนั้น ดังนั้นเธอจึงใช้โอกาสที่สามีหลับแอบดูโทรศัพท์ของเขา บังเอิญเธอเห็นเข้า ไม่มีคุณฉันไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร เพียงแค่ประโยคนี้ทำให้ภรรยาขนลุก เพราะน้ำเสียงนี้คล้ายกับการออดอ้อนของผู้หญิง เธอเดาสามีของเธอเก่งมาก ที่บริษัทต้องมีคนที่คิดไม่ดีต่อเขาแน่นอน ดังนั้นเธอจึงระมัดระวัง เธอจึงตามสามีกลับบ้านหลังเลิกงาน และแล้วเธอก็พบว่ามีสาวในกระโปรงสั้นมาก แต่เธอคิดมากไปเพราะคนที่สามีกำลังรอไม่ใช่คนนี้ เธอเพิ่งจะถอนหายใจออกมา จู่ๆก็มีหนุ่มน้อยคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ภรรยากระทันหันรู้สึกเย็นสันหลัง สามีกลับพาหนุ่มน้อยไปที่ร้านเครื่องประดับ ดังนั้นเธอจึงลงจากรถอย่างเงียบๆเพื่อตรวจสอบ และการกระทำที่สนิทสนมของสามีกับหนุ่มน้อย เธอไม่กล้าจินตนาการว่าสามีจะชอบคนแบบนี้เมื่อไหร่ ออกจากร้านเครื่องประดับ สามีก็พาหนุ่มน้อยไปที่ร้านอาหารอีกครั้ง แต่การกระทำที่สนิทสนมของสามีในครั้งนี้ทำให้เธอคิดถึงภาพอีกภาพหนึ่งอย่างกระทันหัน การลูบหัวนั้นเหมือนกับความรู้สึกที่เขามีต่อลูกชาย แต่หนุ่มน้อยดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบท่าทางนี้ หลังจากที่พวกเขาไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน กระทันหันพวกเขาดูเหมือนจะรอใครสักคน ตั้งแต่ผู้หญิงนั่งลงข้างๆเขา ภรรยาเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง แต่ในขณะนั้นแม่สามีก็โทรหาเธอ ให้เธอกลับบ้านโดยด่วน ลูกชายของคุณกำลังร้องไห้เพราะหาเล่นของเล่นไดโนเสาร์ไม่เจอ ดังนั้นเธอจึงมองไปที่สามี คิดว่าสามีในตอนนี้กลับใส่สร้อยให้ผู้หญิงอีกคน ในขณะนี้เธอแทบอยากจะไปฉีกผิวของสามี ไม่คิดว่าสามีจะสามารถแสดงได้ดีขนาดนี้ ทุกครั้งที่ออกไปทำงาน สามีจะมอบจูบหวานให้เธอเสมอ แม้ว่าตอนนี้เธอจะจับได้แล้ว เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับสถานการณ์แบบนี้ เธอจึงต้องวิ่งกลับบ้านเพื่อแก้ปัญหาลูกชายที่ร้องไห้ก่อน ข้างนอกเธอพยายามทำให้ตัวเองสงบลง ในที่สุดก็สามารถเอาฟัน16ซี่กลับมาได้ แม่สามีส่งสัญญาณให้เธอพูดเบาๆ หนุ่มน้อยเสร็จสิ้นการนอนหลับแล้ว ไม่รู้เลยว่าแม่สามีตั้งใจให้เธอกลับมา แต่แม่สามีดูแลเธอเหมือนลูกสาวแท้ๆ ทำให้เธอไม่เคยสงสัยในความทะเยอทะยานของแม่สามี แม้กระทั่งรู้สึกซาบซึ้งจนไม่กล้าบอกสามี วันถัดไปเห็นสามีกำลังดูดนม ภรรยารู้สึกคลื่นไส้ บางทีนมนี้อาจให้แรงบันดาลใจเขา เขาแจ้งภรรยา วันศุกร์นี้ฉันจะไปตัดผมเสร็จแล้ว จะไปพบปะกับเพื่อนเก่าเลยจะกลับช้าหน่อย ภรรยาที่รู้สึกคลื่นไส้อยู่แล้วกลับรู้สึกคลื่นไส้มากขึ้น แต่เธอกลับไม่เปิดเผยความจริงกับสามี ช่วยให้สามีดื่มเหล้าน้อยลงและดื่มนมมากขึ้น เพื่อบำรุงกระเพาะ สามีไม่เข้าใจความหมายของภรรยา ยังขอบคุณภรรยาที่คิดถึงเขา แต่เขากลับไม่สังเกตเห็นเส้นเลือดที่หน้าผากของภรรยาที่เต้นตุบๆ ขณะทานข้าวช้อนของลูกชายหลุดมือโดยไม่ตั้งใจ ภรรยาต้องการช่วยลูกชายไปตรวจกระทันหันเขาเห็นโทรศัพท์ของสามีวางอยู่บนเก้าอี้ด้วยสายตาแบบเอ็กซเรย์ของเธอ เธอรู้ว่าสามีเปิดโทรศัพท์ขึ้นครั้งละหนึ่งครั้ง ซึ่งหมายความว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังส่งข้อความหาเขา ในขณะนี้ไฟโกรธของเธอได้ลุกโชนถึงยอดหัว ส้อมที่อยู่ในมือของเธอแน่นขึ้นเรื่อยๆ แต่เธอแค่พูดว่าเธอจะไปทำงานสาย ก่อนหน้านี้ไม่รู้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ตอนนี้เมื่อรู้แล้วจูบนี้กลับรู้สึกแย่มาก ไม่ใช่ว่าเธอขี้ขลาด แต่เธอรู้สึกว่าการเก็บหมัดไว้คือเพื่อการโจมตีที่ดีกว่า เพื่อการแก้แค้นสามี เธอจงใจใส่รองเท้าส้นสูง โดยไม่สวมถุงเท้า จากนั้นก็ทำท่าทางน่ารัก ทำตัวเป็นครู และเพียงแค่ภาพลักษณ์นี้ กลับดึงดูดจิตใจของหนุ่มน้อย หลังเลิกเรียนกลัวว่าจิตใจของหนุ่มน้อยจะกลับคืน ดังนั้นเธอจึงเสี่ยงโชค เธอแกล้งทำเป็นช่วยหนุ่มน้อยจัดระเบียบเนคไท ดูเหมือนว่าผูกเนคไทจะแสดงถึงภาพลักษณ์ของคน แต่ต้องไม่เอียงนะ ดังนั้นเธอจึงเดิมพันว่าวัยรุ่นคนนี้จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ อย่ามองว่าหนุ่มน้อยมีสีหน้าไร้อารมณ์ ที่จริงแล้วในใจของเขามีความตื่นเต้นอย่างบ้าคลั่ง และเหตุผลที่เธอจ้องมองหนุ่มน้อยตรงหน้า ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณแม่ของหนุ่มน้อย ไม่ใช่ว่าเธอพบว่าสามีของเธอมีรสนิยมที่ไม่บริสุทธิ์ในช่วงนี้ และเธอก็ไม่ติดตามเพื่อเห็นฉากตรงหน้า แต่สามีก็มีผมที่ไม่ยาว แต่เขาก็มักจะไปที่ร้านตัดผมนี้เสมอ ชัดเจนว่าผู้หญิงได้เริ่มมีความสัมพันธ์กับสามีของเธอแล้ว กลับไปเธอไม่ได้ถามสามีโดยตรง แต่เธอใช้โอกาสตอนที่สามีกำลังอาบน้ำ เธอแอบเปิดโทรศัพท์ของสามี แต่พยายามใส่รหัสหลายครั้งก็ไม่ถูกต้อง ดังนั้นเธอจึงนึกถึงเรื่องที่น่ากลัวทันที จากนั้นก็เริ่มค้นหาที่ห้องใต้หลังคา แล้วก็ตรวจสอบความคิดของตัวเองอย่างรวดเร็ว และแน่นอนว่าเธอพบว่ามีคนนี้อยู่ในกลุ่มเพื่อนของเธอ ไม่แปลกใจเลยที่เธอเห็นดอกไม้ป่าก็รู้สึกคุ้นเคย ที่แท้พวกเธอเคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน นั่นหมายความว่าเธอกับสามีก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นด้วย แล้วพวกเขาเริ่มกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ดังนั้นเธอจึงกรอกวันเกิดของดอกไม้ป่า ไม่คาดคิดเลยว่ามันจะเปิดขึ้นจริงๆ แต่กลับพบว่าในอัลบั้มของสามีเต็มไปด้วยภาพของพวกเขาทั้ง3คน และเด็กชายก็เคยอยู่กับสามีตั้งแต่เด็กแล้ว บอกว่าแท้จริงแล้วสามีมีครอบครัวอยู่ข้างนอกแล้ว และเธอก็เหมือนคนโง่ทำงานเป็นแม่บ้านมานานกว่า10 ปี เธอรู้สึกว่าตัวเองเป็นเรื่องตลก ถ้าเป็นเรื่องตลกแล้วเธอก็จะไม่แคร์ ครอบครัวแบบนี้เธอไม่ต้องการ ถ้าจะมองว่าเธอเป็นคนโง่ก็ให้พวกเขาไปเถอะ มาดูสิว่าลูกชายของพวกเขาโง่แค่ไหน และลูกชายคนนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง กับครูคนใหม่ที่เข้ามา เขาดูเหมือนจะติดใจอยู่บ้าง เพื่อเพิ่มความร้อนแรง เธอทำเหมือนกำลังช่วยเด็กชายทำการบ้าน แต่จริงๆแล้วเธอกำลังแสดงออกถึงตัวเองอย่างต่อเนื่อง การกระตุ้นเด็กชายให้สอบติด10 อันดับแรกในครั้งนี้ ฉันจะให้รางวัลกับคุณ หนุ่มน้อยถามเธอว่ารางวัลอะไร ขณะที่เธอกำลังคิดว่าจะหลอกลวงอย่างไร กระทันหันเห็นพวงกุญแจที่กระเป๋านักเรียนของหนุ่มน้อย รู้ว่าหนุ่มน้อยก็ชอบเล่นเกมหมึกยักษ์ย้าย ดังนั้นเธอจึงหยิบบัญชีเกมหมึกยักษ์ย้ายของเธอออกมา เห็นหนุ่มน้อยตื่นเต้นขนาดนั้น จากนั้นเธอได้เสนอรางวัล ถ้าคุณสอบติด10 อันดับแรก คุณจะเข้าโหมดร่วมมือกับเพื่อนร่วมทีมยังไง เห็นหนุ่มน้อยติดกับได้ง่ายขนาดนั้น เธอมั่นใจมากขึ้น การเข้าหาเด็กคนนี้น่าจะสามารถแก้แค้นได้เร็ว ดังนั้นเธอจึงเริ่มแกล้งทำเป็นน่าสงสาร เริ่มเล่าให้ฟังว่าตนเองไม่มีพ่อมาตั้งแต่เด็ก ไม่รู้เลยว่าความรักของพ่อเป็นอย่างไร จริงๆแล้วเธอแค่อยากฟังหนุ่มน้อยพูดถึงความรักของพ่อเขา กลับไปเห็นสามีผูกเชือกรองเท้า กระทันหันมีความรู้สึกอยากจะกดเขาลงไปที่พื้นแล้วฆ่าเขา แต่คิดไปคิดมานี่มันถูกเขาเกินไป เธอต้องอดทนไว้ ต้องให้สามีได้สัมผัส ความรู้สึกที่ถูกคนใกล้ชิดหักหลัง และสามีก็ยังไม่รู้ตัว ภรรยาได้วางแผนกับเขาไว้แล้ว กำลังรอให้เขากระโดดเข้าไป ภรรยาไม่ได้นอนทั้งคืน ดังนั้นจึงมองลูกชายที่หลับอยู่ในอ้อมแขน เธอเริ่มต้นด้วยการลูบเบาๆ แล้วก็กอดเขาแน่นไว้ที่อก พูดขอโทษลูกชายซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นความผิดของแม่ที่ทำให้ลูกมีพ่อแบบนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอฉลาดได้เป็นครูของหนุ่มน้อย เธอก็จะไม่รู้ความลับใหญ่ของสามีในเวลานี้ ต้องรู้ว่าสามีมองหนุ่มน้อยเหมือนลูกชายแท้ๆ งั้นเธอก็ต้องให้สามีได้เห็น ผลที่พวกเขาจะสูญเสียคนที่รัก หนุ่มน้อยที่ไม่รู้ตัวกำลังถูกดึงดูด แน่นอนว่าในขณะที่ช่วยหนุ่มน้อยทำการบ้าน หนุ่มน้อยได้รับโทรศัพท์ ได้ยินเสียงจากอีกฝั่งที่ชมเขาอย่างมาก ผลการเรียนดีขึ้นอย่างรวดเร็วคืนนี้จะเลี้ยงอาหารพวกคุณ ถึงแม้หนุ่มน้อยจะไม่ได้เรียกเขา แต่ภรรยาก็ฟังออกถึงความหมาย ประโยคหนึ่งว่าแม่ของฉันได้จองโต๊ะที่ห้องอาหารเจ้าหยวนไว้แล้ว ภรรยาจึงสามารถนึกภาพออก ไม่ใช่เธอถามหนุ่มน้อยอย่างลองเชิงว่าเขาคือพ่อของเธอใช่ไหม หนุ่มน้อยลังเลอยู่ครู่หนึ่ง สุดท้ายก็ได้บอกความจริง จริง ๆ แล้วเขาคือคนที่ดูแลฉันแทนพ่อมาตลอด ตั้งแต่ฉันยังเล็กฉันก็ไม่เคยเห็นพ่อ จนกระทั่งวันหนึ่งแม่หาคนพี่ใหญ่ให้มาเล่นกับเธอ ในตอนแรกเขายังไม่เข้าใจ แต่หลังจากนั้นพี่ใหญ่ขออยู่กับเรา ฉันค่อยๆเข้าใจว่าเขาเข้ามาแทนที่พ่อ เห็นแม่ในที่สุดก็ยิ้มออกมา เขาก็ค่อยๆยอมรับพี่ใหญ่ที่ดูแลเขา ได้ยินแบบนี้ภรรยาจึงเข้าใจ ที่แท้หนุ่มน้อยไม่ใช่ลูกที่สามีมีนอกสมรส เธอรู้สึกดีใจขึ้นมาทันที ขณะที่หนุ่มน้อยกำลังจะพูดต่อกระทันหันครูประจำชั้นเตือนเขาว่าแม่ของคุณเป็นลม และต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล เมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาก็ไม่สามารถสงบใจได้อีกต่อไป ในขณะเดียวกัน สามีที่นี่ก็ได้รับโทรศัพท์เช่นกัน และภรรยาก็กำลังคิดถึงสามี จะไม่รีบไปโรงพยาบาลเหมือนกันใช่ไหม กระทันหันก็ได้รับข้อความจากสามี ว่าเขาจะทำงานล่วงเวลาตอนเย็นและจะกลับมาช้าหน่อย ดังนั้นดวงตาของเธอจึงหมุนไปมา 360 องศา แต่เธอก็ตัดสินใจไปที่นั่นเพื่อจับผิด ไม่นานเธอก็มาถึงโรงพยาบาล พบว่าข้างในมีเพียงแม่และลูกชายของพวกเขา ภรรยาจึงโล่งใจในที่สุด แต่ในขณะที่เธอกำลังจะออกไป สามีก็รีบวิ่งเข้ามา เขาไม่เห็นเธอที่อยู่ข้างๆ เธอไม่สามารถต้านทานความอยากที่จะเข้าไปดูเขาสักสองตา แต่ในขณะนั้นโรงเรียนโทรเข้ามาทำให้เธอต้องรีบถามว่าใครหายไปจากชั้นเรียน ดังนั้นเธอจึงไม่ต้องออกไป แต่หนามนี้ได้ฝังอยู่ในใจของเธอแล้ว กลับไปแล้วเธอก็ไม่ได้เปิดเผยความจริงกับสามี ให้สามีนอนบนโซฟาเพื่อผ่อนคลาย สามีคิดว่าภรรยาปล่อยให้เขาทำเรื่องนั้น ภรรยาแกล้งทำเป็นหัวเราะเยาะเขา เก็บความคิดนั้นไว้เถอะ ฉันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดหรอกนะ ง่ายขนาดนั้นเลยหรือที่จะหาที่ปล่อยตัว ดูสามีทำตัวไร้ยางอายอ้อน ฉันก็ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ภรรยาคิดในใจว่าแค่ปากของคุณ ถึงเวลาที่จะเพิ่มข้อมูลเด็ดให้เขาแล้ว วันถัดมาสามีขณะทำงาน เพื่อนร่วมงานอดไม่ได้ที่จะถามเขาว่าเขากินกระเทียมไหม สามีบอกโดยไม่ตั้งใจ โอ้ภรรยาฉันทำสปาเกตตี้ให้และใส่กระเทียมไปด้วย มีกลิ่นแรงไหม เพื่อนร่วมงานหญิงข้างๆเช็ดปาก ตามปกติแล้ว ภรรยาให้สามีกินกระเทียม เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้หญิงคนอื่นเข้ามาใกล้จึงทำเป็นพิเศษ สามีได้ยินแล้วรู้สึกผิด หรือว่าภรรยาจะค้นพบอะไรบางอย่าง ดังนั้นเมื่อเลิกงานเขาที่รู้สึกผิดจึงกลับบ้านทันที ขณะนี้ภรรยาอยู่ที่บ้านเต็มไปด้วยความคิด ทั้งหมดคิดว่าจะเอาคืนสามีที่เลวร้ายนี้อย่างไร แต่เธอกลับพบว่าสามีกลับบ้านเร็วกว่าปกติเป็นครั้งแรก ในฐานะที่เป็นแม่บ้าน เธอจึงคิดจะทำอาหารให้สามีทันที แต่สามีกลับดึงเธอเข้ามากอดทันที ภรรยารู้ว่าการเตือนของเธอเริ่มมีผลบ้าง ดังนั้นเธอจึงบอกเป็นในว่าสามีควรไปอาบน้ำก่อน สามีที่เชื่อฟังทำให้เธอรู้สึกขยะแขยง แต่เธอก็มีความสงสัยเล็กน้อย วันถัดมาเธอจึงไปหาหนุ่มน้อย โดยเฉพาะ โดยอ้างว่าไปสอนพิเศษเพื่อสอบถามเขา แม่ของคุณตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมและจากปากของหนุ่มน้อยเธอได้รู้ว่าเขาจะเป็นพี่ชายแล้วแม่ของเขาเป็นลมก็เพราะเหตุนี้เมื่อได้ยินเช่นนี้ภรรยาไม่สามารถสงบใจได้อีกต่อไปแต่หนุ่มน้อยกลับทำให้แผลเจ็บปวดมากขึ้นหมายความว่าปีหน้าฉันจะมีน้องชายเกิดตราบใดที่พวกเขามีความสุขฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดถ้าพวกเขามีความสุขแล้วลูกชายของเธอจะทำอย่างไรโดยไม่รู้ตัวคำขอโทษที่เขาพูดซ้ำไปซ้ำมาลูกชายได้ยินทั้งหมดในขณะเดียวกันหนุ่มน้อยที่นี่กำลังสนทนาอย่างสนุกสนานกระทันหันแม่ก็เปิดประตูเข้ามาแต่ท่าทางตื่นเต้นของเขาไม่รอดจากสายตาของแม่แม่ที่เคยผ่านประสบการณ์มาก่อนล้อเลียนลูกชายว่ากำลังดูอะไรอยู่ลูกชายรู้สึกอายมากขึ้นจากคำพูดของเธอดังนั้นเขาจึงขออ้างว่าไปอาบน้ำแล้วออกไปออกจากห้องแล้วเขาก็ไม่สงสัยอะไรแต่ทำไมลูกชายเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วกลับไปอาบน้ำอีกกระทันหันเขาพบว่าลูกชายใช้กลิ่นน้ำหอมและน้ำหอมนี้ทำให้เธอรู้สึกขนลุกต้องรู้ว่าเธอเป็นช่างทำผมลูกค้าที่เคยไปทำผมกับเธอเธอสามารถจำได้ทุกคนแต่ลูกค้าที่มาครั้งนี้ทำให้สีหน้าของเธอเปลี่ยนไปผู้หญิงตรงหน้าคือคนที่เธอหลบหนีมาเป็น10 ปีเธอพยายามรักษาความสงบแกล้งทำเป็นไม่รู้จักเธอผู้หญิงไม่ได้เปิดเผยเธอแต่ให้เธอช่วยตัดผมยาวของเธอและตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็เตือนเขาว่าสิ่งที่กีดขวางควรจะถูกกำจัดรอยยิ้มที่ไม่จริงใจของผู้หญิงดูแย่กว่าการร้องไห้การที่ผู้หญิงตัดผมจริงๆเป็นการเตือนเธอโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเมื่อรู้ว่าลูกชายของเขาอายุ18 ปีแล้วเธอมีท่าทางตื่นเต้นบอกเธอเด็กในช่วงอายุนี้มักจะมีความรักก่อนวัยนะบอกเขาอย่างชัดเจนว่าลูกชายของฉันเป็นคนดีฉันสบายใจแต่ภรรยายังแอบพูดจาเป็นในเด็กโตขนาดนี้กลัวว่าบางเรื่องจะไม่บอกแม่แล้วใช่ไหมตอนแรกเธอไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้แต่ตอนนี้ลูกชายมีท่าทางแปลกๆทำให้เธอต้องระมัดระวังดังนั้นเธอจึงแอบดูคอมพิวเตอร์ของลูกชาย restart restart ระบบปิด sleep ระบบปิด restart แต่เนื้อหาการสนทนาที่ไม่ได้ปิดทำให้เธอใจเต้นแรงแต่ยิ่งดูไปเรื่อยๆยิ่งรู้สึกไม่สงบทั้งคู่กลับพัฒนาจนถึงขั้นนัดพบกันที่ชานเมืองและเธอก็สามารถเดาได้ด้วยหัวที่แข็งเหมือนไม้คนนั้นคือผู้หญิงที่มาหาเธอในวันนี้แน่นอนต้องรู้ว่าเธอแย่งสามีของผู้หญิงคนนั้นมาแม้จะยาวนานถึง10 ปีหรือว่าผู้หญิงคนนั้นจะมาเพื่อแก้แค้นเธอวันถัดไปตามเวลาที่นัดหมาย คนจะไม่บ้าจนถึงขั้นใช้มีดฟันลูกชายของเธอหรอกนะจูไม่รู้ว่าลูกชายของเขากำลังเขินอายเหมือนเด็กน้อยและคราบนมที่เหลืออยู่ที่ปากทำให้ผู้หญิงเกิดความตื่นเต้นขึ้นทันทีเลือกเพลงจากนั้นก็ยื่นมือออกไปแต่สัมผัสนี้กลับร้อนแรงพร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆของผู้หญิงทันใดนั้นก็ทำให้หนุ่มน้อยรู้สึกเหมือนมีกวางน้อยนับพันในร่างกายและเมื่อแม่มาถึงจะมีเงาของพวกเขาอยู่ที่ไหนไม่รู้เลยว่าขณะนี้ทั้งสองกำลังนั่งพูดคุยกันอย่างเปิดใจที่ชายทะเลอาจจะเป็นเพราะบรรยากาศที่เข้าถึงหนุ่มน้อยพูดความจริงออกมาผู้ชายที่ดูแลฉันตั้งแต่เด็กไม่ใช่คนดีภรรยาเห็นโอกาสมาถึงอยากถามว่าเขาหมายความว่าอย่างไรและหนุ่มน้อยในที่สุดก็พูดออกมาคนที่แม่ของฉันคบหาดูเหมือนจะมีครอบครัวอื่นคิดว่าเขาจะประณามการกระทำของแม่ที่ทำลายครอบครัวคนอื่นแต่หนุ่มน้อยกลับรู้สึกว่าความรักไม่มีถูกหรือผิดขอแค่มีความสุขอยู่ด้วยกันก็ไม่มีอะไรผิดจริงๆแล้วเขาแค่อยากบอกประโยคนี้กับคนตรงหน้าแม้แต่ความสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนก็สามารถมีความสุขได้เขารู้สึกว่าการชอบคนที่อยู่นอกการแต่งงานไม่มีอะไรผิดภรรยาแกล้งพูดเล่นถ้าไม่อย่างนั้นวันนี้เราไปสาบานรักที่ทะเลกันดีไหม ดูสิว่าแม่ของคุณจะมีปฏิกิริยาอย่างไรเมื่อพูดถึงแม่ของเขาหนุ่มน้อยเริ่มลังเลจริงๆแล้วเธอแค่อยากบอกหนุ่มน้อยความคิดของคุณเหมือนกับการกระทำของแม่คุณที่น่าอับอายและน่ารังเกียจในขณะนั้นสามีก็โทรหาเธอและเธอก็เรียกชื่อสามีอย่างตั้งใจชั่วขณะนั้นทำให้หนุ่มน้อยรู้สึกตัวโดยไม่รู้ว่าสามีกำลังพาลูกชายไปที่สวนสาธารณะกลับพบว่าดอกไม้ป่าของเขากำลังจ้องมองเขาอย่างตั้งใจดอกไม้ป่านี้ไม่รู้สึกอายเลยที่เข้ามาหาเขาจากนั้นต่อหน้าลูกชายทั้งสองคนได้พูดคุยกันอย่างลับๆเตือนสามีภรรยาของคุณก็ไม่ใช่คนดีอะไรเมื่อได้ยินคำนี้สามีทำหน้างงในโลกนี้คงไม่มีภรรยาที่โง่แบบนี้อีกแล้วคนไม่ได้พูดขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผลเธอมีลางสังหรณ์ว่าลูกชายของเธออาจถูกภรรยาของเขาหลอกล่อจิตใจไปแน่นอนว่าเธอแค่คาดเดาและไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนหลังกลับบ้านสามีได้สอบถามลูกชายถามว่ามีอะไรผิดปกติกับแม่บ้างไหมจากปากลูกชายได้รู้ว่าแม่มักจะร้องไห้ในตอนกลางคืนยังกอดฉันและพูดว่าขอโทษนะเมื่อเขาต้องการถามว่าเพราะอะไรถึงร้องไห้ลูกชายบอกเพียงแค่พ่อพูดแบบนี้ทั้งหมดก็เพราะคุณสามีเริ่มรู้สึกผิดดังนั้นในตอนเย็นเมื่อภรรยากลับมาสามีโน้มตัว180องศาเพื่อขอโทษภรรยาเข้าใจว่าสามีในที่สุดก็รู้สึกผิดไม่คาดคิดว่าสามีจะขอโทษด้วยเหตุผลว่าเขาทำงานยุ่งเกินไปจนละเลยความรู้สึกของคุณลูกชายบอกว่าเมื่อเขาทำงานล่วงเวลาในทุกคืนคุณจะกอดเขาและร้องไห้ดังนั้นในอนาคตฉันจะหาเวลาอยู่กับคุณมากขึ้นภรรยาไม่รู้ว่าสามีกำลังแกล้งทำหรือจริงจังถ้าสามีจะแกล้งทำเธอก็จะเล่นตามไปจนจบวันถัดไปลูกชายไม่มีนมสำหรับอาหารเช้าภรรยาตั้งใจจะลงไปซื้อขวดนมให้ลูกชายแต่พอถึงชั้นล่างก็พบว่าหนุ่มน้อยกำลังรอเธออยู่เธอรู้สึกผิดจึงรีบมองขึ้นไปที่ชั้นบนจากนั้นก็รีบดึงหนุ่มน้อยไปข้างๆถามเขาว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเมื่อวานฉันได้เปิดใจให้คุณฟังแล้วฉันเข้าหาคุณเพื่อใช้ประโยชน์จากคุณเข้าใจสถานการณ์ของแม่คุณไม่คิดเลยว่าหนุ่มน้อยจะมีปัญหาจริงๆเขาชอบที่จะถูกใช้ประโยชน์ภรรยาได้ยินความหมายสรุปแล้วคุณมาบอกฉันเกี่ยวกับความก้าวหน้าล่าสุดของพวกเขาหนุ่มน้อยบอกเธอโดยไม่มีการเติมแต่งใดๆฉันได้ถามสามีของคุณแล้วว่าเขายินดีที่จะแต่งงานกับแม่ของฉันจริงๆหรือไม่ไม่เพียงแต่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนแต่ยังแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนเขาชอบแม่ของฉันคนเดียวมาตลอดเมื่อได้ยินเช่นนี้ภรรยาก็ตัดสินใจอย่างเงียบๆตอนกลางคืนเธอเพิ่งถึงบ้านก็ได้ยินสามีที่ปลายสายโกรธมากบอกว่าเขาเข้าใจทุกอย่างนี้แต่ถ้าถูกเปิดเผยทุกอย่างก็จะสูญเปล่าก็ไม่รู้ว่าเงินนี้จะถึงมือเมื่อไหร่ประโยคเหล่านี้ภรรยาไม่เข้าใจจะเรียกว่าอะไรถ้ารอไปอีก10 กว่าปีในการแต่งงานนี้หัวใจของภรรยาเต้นแรงขึ้นขณะที่สามีกำลังอาบน้ำเขาก็ทันหันมีข่าวลือชวนภรรยาไปเดทพรุ่งนี้ภรรยาไม่รู้ว่าเขามีแผนอะไรแต่ก็ยังทำเป็นมีความสุขอยู่แม่สามีทราบว่าลูกชายจะใช้เงินมากในการเดทดังนั้นเธอจึงเตรียมของขวัญเป็นพิเศษต้องรู้ว่าของขวัญนี้มีมูลค่า 250,000 แต่แม่สามีไม่รู้สึกเสียดายเลยให้เขาดูแลภรรยาให้ดีแบบนี้ชีวิตของเราจะดีขึ้นเรื่อยๆสามีเข้าใจดีว่าคุณแม่หมายถึงอะไรไม่นานเดทของทั้งสองคนก็เริ่มขึ้นกระทันหันภรรยาก็ได้รับโทรศัพท์ตาของภรรยาอยู่ในโรงพยาบาลอาการหนักแต่ไม่คิดว่าตาครั้งนี้จะเข้ารับการรักษา กลับบอกเธอถึงความลับที่น่าตกใจ ที่แท้พ่อของเธอคือประธานบริษัทเครื่องประดับ เธอไม่ทันได้ตอบสนอง เพราะแม่ของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อเธอยังเด็ก ตาก็ไม่เคยบอกเธอเกี่ยวกับที่มาของเธอ เพราะคุณคือบุตรนอกสมรส แต่พ่อของคุณกลับส่งเงินให้คุณ แต่เธอไม่รู้เกี่ยวกับชาติกำเนิดของเธอ ครอบครัวของสามีรู้เรื่องนี้มาเป็นเวลานานแล้ว กลับไปบ้านแล้วแม่สามีก็แกล้งทำเป็นปลอบเธอ ตาของเธอจะดีขึ้น แต่กระทันหันโทรศัพท์มือถือของแม่สามีก็ทำให้เธอเห็นข้อความที่สามีส่งมาให้เธอ ว่าแต่เมื่อไหร่เงินเข้าบัญชีเราก็ต้องลงมือทำแล้ว ดังนั้นเธอจึงอาศัยช่วงที่แม่สามีออกไป รีบเปิดคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของแม่สามี เมื่อดูประวัติการสนทนาแล้ว หลังของเขาก็เย็นเฉียบ ที่แท้แม่สามีก็ยอมรับดอกไม้ข้างนอกของสามีมาเป็นเวลานานแล้วสำหรับตัวเองก็เหมือนกับเป็นแม่บ้านที่ต้องซักผ้าทำอาหารและดูแลบ้านทุกวัน จนกระทั่งเห็นเนื้อหาการสนทนาของพวกเขา เธอจึงรู้ว่าเธอเหมือนคนโง่คนหนึ่ง เพราะพวกเขาได้วางแผนกันไว้ตั้งแต่10 กว่าปีก่อน เธอจึงรู้ว่าเธอเป็นลูกนอกสมรสของมหาเศรษฐีเครื่องประดับ แต่พวกเขากลับรู้เรื่องชาติกำเนิดของเธอมาเป็นเวลานานแล้ว ยังอยากจะเอาเงินจากเธออยู่ เธอเกลียดจนอยากจะเอาเส้นด้ายที่ดึงออกจากจมูกไปยัดใส่พวกเขา และในขณะนี้แม่สามีก็กำลังเพลิดเพลินล่วงหน้า กับชีวิตของคุณนายที่ร่ำรวยที่จะได้มา เพียงแค่ตาของลูกสะใภ้หายใจเฮือกสุดท้าย เงินของมหาเศรษฐีเครื่องประดับจะถูกส่งมอบให้กับลูกชายทั้งหมด คิดแล้วก็รู้สึกว่าสวยงามมาก กลับไปเธอก็มีภาพลักษณ์ของแม่สามีที่ดีอีกครั้ง ลูกชายไม่ได้เปิดเผยเธอแต่กลับตั้งใจแน่วแน่ จะต้องคืนให้แม่สามี10 เท่า แต่แปลกที่แม่สามีจะรู้เรื่องราวของเธอได้อย่างไร เธอจึงเริ่มถามแม่สามี ก่อนอื่นก็ชมว่าแม่สามีตอนสาวๆคงสวยมากใช่ไหม แม่สามีได้ยินก็รีบหยิบรูปตอนสาวออกมา จากนั้นก็เริ่มพูดอย่างตื่นเต้นเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตของเธอ แน่นอนว่าแม่สามีไม่ต้องถูกถามก็ยอมรับ ว่าเคยทำงานเป็นพี่เลี้ยงที่บ้านมหาเศรษฐีเครื่องประดับ และพูดไปโดยไม่ตั้งใจฟังไปด้วย จากเบาะแสนี้ของแม่สามีทำให้เธอในภายหลัง พบว่าแม่สามีคนนี้ไม่ใช่คนดีเลย และตาของเธอก็ไม่รอดในที่สุด ขณะนี้เธอกำลังจัดงานศพให้ตา ไม่เคยคิดมาก่อนเลย ประธานบริษัทเครื่องประดับซึ่งก็คือพ่อแท้ๆของเธอปรากฏตัวขึ้น และสีหน้าของแม่สามีก็เหมือนเห็นโรคระบาดในทันที สิ่งนี้ทำให้เธอมั่นใจมากขึ้นว่าพ่อแท้ๆของเธอต้องรู้จักแม่สามี การปรากฏตัวของเขาในเวลานี้ยังหมายความว่าเขามาที่นี่เพื่อชำระหนี้ กลับไปเธอได้บอกแม่สามีและสามี ว่าจริงๆแล้วเธอเป็นลูกนอกสมรสของประธานบริษัทเครื่องประดับ ถ้าไม่ใช่ตาบอกเธอก่อนตายเธอก็คงไม่รู้เลย เมื่อแม่สามีได้ยินก็ลุกขึ้นด้วยความตื่นเต้น แล้วถามเธอว่าพวกคุณคุยอะไรกันบ้าง ลูกสะใภ้แกล้งพูดว่าแค่คุยเรื่องเงิน สามีมีอารมณ์ดีขึ้นในทันที แต่แม่สามีก็แสดงท่าทีเหมือนสงสารเธอ ขณะเดียวกันก็พูดอ้อมๆว่าตาเพิ่งจากไป การจัดการเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ถ้ามีอะไรที่ต้องการให้เราช่วยก็บอกได้เลย เพราะเราเป็นครอบครัวกันนี่นา ถ้าไม่พูดว่าเป็นครอบครัวก็ดี พอพูดว่าเป็นครอบครัวเธอก็โกรธมากขึ้น ดังนั้นเธอจึงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เธอต้องการที่จะตีพวกเขาอย่างหนัก แม่สามีที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็ตื่นเต้นจนควบคุมตัวเองไม่ได้ ถ้าเธอยังทำงานบ้านต่อไปอีกไม่กี่วันเธอก็จะได้หลุดพ้น แต่พอเธอเดินเข้ามาในบ้านก็ถูกเจ้าของบ้านขวางไว้ บอกว่าเริ่มวันนี้พวกเขาจะไม่ใช้บริการทำความสะอาดแล้ว ยังไม่ทันให้เธอถามเหตุผลเจ้าของบ้านก็ปิดประตูใส่ จากนั้นไปที่บ้านหลังที่สองแล้วก็ที่บ้านหลังที่สามปฏิเสธเธอด้วยเหตุผลต่างๆนานา สัญญานี้ทำให้เธอรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ ดังนั้นเมื่อเธอเดินผ่านบ้านลูกชาย ความสงสัยเล็กน้อยทำให้เธอคิดว่าอาจจะเป็นลูกสะใภ้ เมื่อลูกสะใภ้แสดงรูปแม่สามีให้พ่อแท้ๆดู พ่อแท้ๆจำผู้หญิงเลวๆได้ในทันที เมื่อ10 กว่าปีก่อน เขาเคยช่วยพ่อของภรรยาในการบริหารร้าน จึงได้รู้จักกับยอดนักขายคนนี้ และเพียงแค่เห็นเขาก็ตกหลุมรักทันที ไม่นานพวกเขาก็ติดต่อกันอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งจากสตูดิโอพูดคุยกันในรถ ต้องรู้ไว้ว่าผู้หญิงยังเป็นสาวบริสุทธิ์ แต่กลับถูกชายตรงหน้าควบคุมอย่างสิ้นเชิง ที่จริงแล้วหนุ่มน้อยไม่ได้เป็นเจ้าชู้ เนื่องจากพวกเขาอยู่ด้วยกันบ่อยเกินไป บริการในบ้านทุกคนรู้จักหนุ่มน้อยที่ไปข้างนอก เมื่อรู้ว่ายายดอกไม้ป่ามาหาเขาอีกครั้ง เขารีบไปที่รถเพื่อพบกัน ครั้งนี้เขาตื่นเต้นมากเมื่อจับมือกับยายดอกไม้ป่า สัญญาว่าฉันจะดูแลลูกในท้องของเธออย่างดี
แม็ก56 เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นแตกไม่หยุดมันทุกแมตช์ที่ Max 56
คืนค่าคอม 1% ทุกการเดิมพัน
แม็ก56 แนะนำเพื่อรับค่าคอม 0.8%
แม็ก56แจกโบนัส1 ล้านทุกเดือนรวยเต็มแม็กต้องแม็ก
รวยเต็มแม็กต้องแม็ก 56
แต่เมื่อความรักแท้เข้ามาเขากลับลืมทุกอย่างไป แน่นอนว่าต่อมาในวันถัดไปข่าวการนัดพบของเขาถูกเปิดเผย พ่อด่าตรงๆว่าเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ควบคุมตัวเองไม่ได้แม้แต่ส่วนล่าง ทำให้ฉันต้องใช้เงินไม่น้อยในการหยุดข่าวนี้ ดังนั้นเธอให้ฉันเลิกกับเขาให้สะอาดทันที หนุ่มน้อยมีความรักที่จริงจัง เขาประกาศว่าเขายินดีที่จะพาดอกไม้ป่าออกไปจากบ้านนี้ แต่ถูกพ่อพูดคำเดียวทำให้เขาไม่มีอะไรจะพูด สำหรับฉันการบดขยี้ดอกไม้ป่าข้างนอกของเธอ มันง่ายเหมือนการบดขยี้ดักตัวหนึ่ง ตอนนี้เขาถึงกับอึ้งไปเลยไม่รู้เลยว่าความรักลับของทั้งคู่ถูกเปิดเผยเพราะเป็นการแจ้งของพี่เลี้ยงคนนี้ เพราะท้ายที่สุดการบอกข่าวใหญ่แบบนี้กับนักข่าว เธอจะได้เงินก้อนใหญ่ มองดูดอกไม้ป่าถูกไล่ออกไป เธอรู้ว่าเงินของเธอกำลังจะมา แต่เธอกลับเก็บงานแล้วทิ้งแตงโม หนุ่มน้อยได้ทำการสืบสวนอย่างรวดเร็วและพบว่าเป็นเธอที่แจ้งความ คงไม่ต้องบอกว่าเธอก็ถูกไล่ออกจากที่นี่เช่นกัน ตอนนี้เมื่อรู้ว่าเป็นแม่สามีของลูกสาว พ่อและลูกสาวดูเหมือนจะตัดสินใจอะไรบางอย่างร่วมกัน และการชนกำแพงหลายครั้งของแม่สามีทำให้เธอไม่สงสัยในลูกสะใภ้อย่ามองว่าทั้งสองคนตอนนี้ยิ้มแย้ม ดังนั้นแม่สามีจึงแกล้งบอกภรรยา ฉันได้ลาออกจากงานบ้านทั้งหมด เตรียมตัวพักผ่อนให้ดีสักระยะ ภรรยาไม่แกล้งแล้วนี่คุณถูกไล่ออกใช่ไหม เมื่อคำนี้หลุดออกมา ก็เข้าใจแล้วว่าทุกอย่างนี้เป็นฝีมือของภรรยา แม่สามีที่โกรธจัดไม่สนใจอะไรมากนัก พุ่งเข้าหาภรรยาเหมือนคนบ้า ดูด่าเธอว่ากล้าหาญจริงๆที่กล้ามาเล่นกับฉัน บังเอิญว่าฉากนี้ถูกลูกชายเห็น ดังนั้นจึงไม่เกรงใจให้คุณยายไป คุณยายได้ยินก็เลยด่าเขาว่าเป็นลูกนอกสมรส และเสียงตะโกนนี้ทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายทันที ถ้าอย่างนั้นคนแก่คนนี้กล้าตะโกนใส่เด็ก งั้นเธอก็จะปล่อยให้สามีและแม่สามี รู้ว่าเธอไม่ใช่คนที่ง่ายต่อการรังแก สามีก็ไม่เคยคิดมาก่อน ผู้หญิงเมื่อโกรธจัดแทบไม่ใช่มนุษย์เลย อย่ามองว่าภรรยามีท่าทางน่าสงสารเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ปากกลับพูดแต่คำหวาน ด่าทอสามีว่าเป็นคนที่สมควรได้รับผลกรรม สามีในที่สุดก็เข้าใจ ที่แท้ทุกอย่างนี้เป็นแผนของภรรยา สีหน้าของภรรยาบอกว่าเธอถูกบีบให้เครียด สามีที่เป็นผู้จัดการใช้ชีวิตในที่ทำงานได้ดีมาก แต่แล้วโทรศัพท์สายหนึ่งทำให้วันดีๆของเขาจบลง ลูกค้าได้ยกเลิกการทำธุรกรรมโดยไม่มีสัญญาณใดๆ ผู้ชายคิดว่านี่มันเป็นไปไม่ได้ ภรรยาเป็นลูกนอกสมรสของประธานกลุ่มเดือนเมือง เพิ่งจะได้รู้จักกันเมื่อไม่นานมานี้ ไม่รู้เลยว่าในงานศพนั้นความทะเยอทะยานของเขา ถูกภรรยาที่อยู่ข้างๆมองเห็นไปแล้วขณะที่เขากำลังคิดว่ามีอะไรผิดปกติทำให้หัวใจของเขาตื่นเต้นอย่างมากหนุ่มตรงหน้าคือเด็กที่เขาเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กแต่เขากลับมีท่าทางไม่มั่นใจอย่างชัดเจนแม้ว่าสองคนนี้จะไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดแต่มีความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ดังนั้นเขาจึงแสร้งทำเป็นสงบและถามเขาว่าทำไมถึงมาที่นี่ในตอนนี้หนุ่มน้อยดูเหมือนจะตัดสินใจอย่างแน่วแน่เขาเปิดปากถามว่าเขาสามารถเลิกกับแม่ของฉันได้ไหมเพื่อนร่วมงานได้ยินคำว่าเลิกและเข้าใจความหมายบวกกับหนุ่มน้อยที่บอกให้เขารักษาภรรยาของเขาให้ดีไม่ได้พูดออกไปว่าแท้จริงแล้วผู้จัดการคือคนเลวถูกทำให้โกรธจัดโดยเจ้าสิ่งที่ไม่รู้จักบุญคุณคำพูดนี้คือฉันเลี้ยงดูคุณขี้เหนียวรีบไปแม่ของฉันได้ตอบแทนโดยการตั้งครรภ์ลูกของคุณตอนกลางคืนภรรยาก็ไม่แกล้งทำอีกต่อไปนำรูปถ่ายของสามีกับดอกไม้ป่าขึ้นมาและยังมีพวกเขาที่ปรึกษากันจะเอาทรัพย์สมบัติที่พ่อให้เธอไปได้อย่างไรสามีตกตะลึงอย่างสิ้นเชิงความลับที่ซ่อนอยู่มากว่า10 ปีถูกภรรยาค้นพบดังนั้นเขาจึงไม่ยอมแพ้พยายามแก้ตัวให้กับตัวเองอย่างต่อเนื่องแต่เขาเองก็ไม่รู้ว่าจะทำให้คำโกหกของตัวเองดูดีได้อย่างไรจึงพูดซ้ำๆว่าฉันรักคุณเห็นภรรยาร้องไห้จนจมูกน้ำตาไหลสามีคิดในใจว่ายังมีหวังประกาศในทันทีว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ขออภัยด้วยการคุกเข่าขอโทษสำหรับเรื่องที่ทำไปโดยไม่คิดแต่เขาประเมินภรรยาต่ำเกินไปลูกชายของเธอก็ถูกเธอชักจูงให้ไปก่อเรื่องที่ที่ทำงานของสามีตอนนี้เธอจะยอมให้อภัยคนเลวนี้ได้อย่างไรที่จริงแล้วคนเลวนี้มีความรักที่จริงใจตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมปลายถึงแม้ว่าภรรยาจะสวยมากแต่ในสายตาของเขามีเพียงสาวที่อยู่มุมห้องแต่แม่กลับเข้ามาแทรกแซงให้เขาไปตามหาภรรยายังบอกอีกว่าสาวคนนั้นดูเหมือนจะนำโชคให้สามีลูกชายในตอนแรกคิดว่าแม่กำลังพูดเล่นแต่แม่ยืนยันว่าเธอจะยอมรับเพียงเธอเป็นลูกสะใภ้แต่ลูกชายมีท่าทีที่แน่วแน่บอกว่าเขามีคนที่ชอบแล้วไม่คิดว่าแม่จะมีแผนการให้เขาแอบเล่นสองข้างไม่ใช่เหรอลูกชายได้ยินแล้วก็สบประมาทว่าแม่บ้าแต่เมื่อแม่บอกเขาตัวตนของเสี่ยวมีคือบุตรสาวนอกสมรสของครอบครัวที่ร่ำรวยถ้าไม่อยากกังวลเรื่องเงินก็แต่งงานกับเธอก่อนเถอะลองคิดถึงชีวิตที่ลำบากที่ต้องอยู่กับแม่เขาเบื่อหน่ายแล้วดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะลงมือทำต้องรู้ว่าเขาก็ถือว่าเป็นหนุ่มหล่อของโรงเรียนตามที่คาดไว้เขาก็สามารถเอาชนะสาวโง่นี้ได้อย่างง่ายดายเพียง7 ปีหลังจากที่พวกเขาแต่งงานในระหว่างที่ออกไปข้างนอกครั้งหนึ่งเขาได้พบกับสาวที่เคยทำให้เขาหัวใจเต้นแรงพร้อมกับลูกเมื่อรู้ว่าเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวความรู้สึกอยากปกป้องเกิดขึ้นทันทีตอนนี้เรื่องราวได้ถูกเปิดเผยภรรยาได้ยื่นเอกสารการหย่าร้างให้เขาโดยตรงแต่เธอรู้ว่าไม่สามารถให้ประโยชน์กับสามีที่แย่แบบนี้ได้แน่นอนว่าสามีคนนี้หันไปหาสาวอื่นทันทียังบอกว่าเขาได้หลุดพ้นแล้วเราสามารถอยู่ด้วยกันทุกวันได้แล้วเทพเจ้าว่าเขายอมทำทุกอย่างเพื่อขออภัยจากภรรยาไม่ลังเลที่จะคุกเข่าขอโทษภรรยาแต่ภรรยาก็ไม่สนใจเขาเลยตอนนี้ที่ฝ่ายสาวอื่นกลับกลายเป็นเราสุดท้ายก็ได้เป็นคู่รักกันอย่างแท้จริงแต่ถูกดอกไม้ป่าขัดจังหวะเรามาเลิกกันเถอะผู้ชายไม่เข้าใจว่าเธอกำลังดึงอะไรอยู่ไม่รู้เลยที่จริงแล้วดอกไม้ป่าอยู่ที่บ้านกำลังดูภาพครอบครัวและยังใฝ่ฝันถึงอนาคตของพวกเขากระทันหันเสียงกริ่งประตูดังขึ้นเธอยังคิดว่าเป็นผู้ชายป่ามาที่นี่แต่ไม่คิดเลยว่าจะเป็นภรรยาหลักที่มาหา